สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิพามาส่องทะเบียนรถป้ายแดงของ เจ้ผ้าแดงครับงวดวันที่1ตุลา68ครับผม เพิ่นออกรถคันใหม่ให้ลูกชายเพิ่นครับ เพิ่นสิพามาตอนแรก ที่คุยกันเนาะ เพิ่นก็ส่งเลขทะเบียนรถป้ายแดงมาให้บ่าวหน่องเบิ่งแล้วล่ะ ตอนแรกก็ว่าสิอัดคลิป เพิ่นก็บอกว่าอย่าพึ่ง เพื่อมีอีหยังเกิดขึ้นเพื่อมีอีหยังดีๆว่าซั่น เพิ่นว่ามีจนได้บ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น มื้อที่เจไปเอารถเนาะว่าซั่น มื้อที่เจไปเอารถ เจก็เตรียมพระหลวงปู่ไป แล้วก็ขันห้า เนาะ ในความเชื่อของเจที่บ่าวหน่องเคยบอกเพิ่นว่าจังซี่นะ เพราะบัดนี้ ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นดอกมื้อที่ไปเอารถนั่น มื้อที่ไปเอารถมันก็บ่มีหยังเกิดขึ้น บัดนี้ก็ไปเอารถเข้าบ้านปกติ บัดนี้กลับมาฮอดบ้าน ก็เอารถมาจอดไว้อยู่ อันบ้านคือเก่านั่นล่ะ พอบัดนี้ข้ามมาอีกมื้อหนึ่ง หลานน้อย มันฟ้าวแล่นมาหามันตื่นแต่เช้าได้มื้อนั้นบ่ฮู้เป็นอิหยัง ปกตินี่หลานน้อยมันสิตื่นอยู่ประมาณ โมงหนึ่ง แต่ว่ามื้อนั้น ประมาณตีห้า 6 โมงนี่มันก็ลุกแล้ว นะ มันก็ลุกแล้ว มันก็ฟ้าวแล่นมาพ่อมันอุ้มมาบัดนี้พ่อมันก็เลยวางลูกไว้ ก็แล่นมาหา เด็กน้อยกำลังบอกเป็น เด็กน้อยอัน ผู้ชาย มันก็ย่างมามันก็มาดึงแขน ย่าย่าเพิ่นว่า ใครไม่รู้ มานั่งอยู่ในรถพ่อเพิ่นว่า ใครไม่รู้มานั่งอยู่ในรถพ่อเป็นผู้ชายแก่ๆเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้เจแล้วได้ฟัง แล้วก็ขนลุกเลยแหม เพราะว่าหลวงปู่นั่นยังบ่ได้เอาลงจากรถเพราะว่ารถเพิ่งเอากลับมาเนาะหลวงปู่มันได้รถคันหาก็ยังอยู่ในรถอยู่แล้วก็รถนี่ก็ยังบ่ได้ขับ เพิ่นว่าเอาไว้จัก3มื้อจังสิขับ มันก็เว้าหน้าตาตื่นมาเลยได้บ่าวหน่องเพิ่นก็มาดึงแขนเพิ่นว่าย่าย่า ใครไม่รู้มานั่งอยู่ในรถเป็นผู้ชายแก่ๆมันว่า ย่าก็บ่ปาก ย่าก็เลยอ๋อ ไอ้เพิ่นก็บอกไปเนาะอ๋อคงเป็นเทวดาแล้วมั้งลูกเพิ่นว่า คงเป็นเทวดามาปกปักรักษาคุ้มครองหนูกับครอบครัวหนูเพิ่นว่าสิลูกเจ้ผ้าแดงเพิ่นบอกหลานเพิ่นนะ อ๋อเทวดาเทวดาเทวดายังไง ไม่ใส่เสื้อมีแต่ผ้าขาวเพิ่นว่าสิ ภาษาเด็กน้อยเนาะ อ๋อ ก็นั่นแหละก็เป็นเทวดานั่นแหละลูกเพิ่นว่าสินะ พอบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยปะเจ ว่ามันเจสิถือเลขอีกบ่ฮึงวดนี่ ก็บ่ฮู้ละบ่าวหน่องเอ้ยเพิ่นว่าเจก็บ่ฮู้ดอกว่าเจสิถือหรือบ่ถือแต่ว่า เจคิดว่า มันเป็นเรื่องดีอะ บ่ถ้าฝันมันก็อีกเรื่องนึงได้บ่าวหน่องอันนี้บ่ได้ฝันแล้วก็เด็กน้อยเป็นคนเห็นนำ เจเชื่อได้เพิ่นว่า เจก็เชื่อมาตลอดนั่นล่ะ เจก็เชื่อมาตลอดล่ะว่าปู่อยู่นำปู่อยู่ข้างๆเฮานี่ล่ะแต่ว่าปู่เสียมาให้ผู้ใดเห็นแค่นั้นล่ะแต่บัดนี้ก็เสียขนลุกแฮงน่ะก็เพราะว่า หลานน้อยมันเห็น พ่อมันก็บ่ปากบ่าวหน่องก็ถามว่าแล้วพ่อล่ะพ่อมันก็บ่ปากเพราะว่า เจเคยเว้าให้ลูกฟังอยู่ว่า ถ้าลูกมันทวงอีหยังสิ ที่เห็นในบ้านที่ในรถสิอย่าปากอย่าไปว่ามันอย่าไปว่าลูกอย่าไปว่าหยังว่าส่วนมากบางคนน่ะถ้าเด็กน้อยทวงหยังปึ๊บสิว่าโอ๊ยอย่าไปเว้าหลายอย่าไปเว้าพี่บ้าพี่โม่งไป บางคนสิว่าลูกหลานแนวนี้นะ เอา ก็ลองมึงครับเด้อทะเบียนรถป้ายแดงของเจออน <laughs> เจผ้าแดงนะครับ0928 0928นี่คือทะเบียนรถป้ายแดง ก็ลองเบิ่ง บ่แน่ครับอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด งวดวันที่1ตุลา68เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแนวทางทั้งหมดครับมักบ่มัก ก็ลองพิจารณาเอาลองจดไว้แล้วก็ ลองพิจารณาเบิ่ง0928ครับนี่คือทะเบียนรถป้ายแดง ของเจ้ผ้าแดงครับงวดวันที่1ตุลา0928มักบ่มักครับลองมึงเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิขอโชคตาไคหลายคนถามมาขอปรุงปูแล้ว ตาไคคือบ่เห็นขออยู่ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอใจเย็นๆนะครับเนาะ บัดนี้แต่ว่ามีคนทวงมาหลายคนอยู่ว่า รถของเด่นตะไคร่น่ะเป็นตาออกแห้งงวดนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวเป็นตัวใดเนี่ยเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะ ผู้ใดมักเลขเจ้ผ้าแดงก็ซื้อไว้นะครับเนาะเพิ่นบอกว่าสิเพราะว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบล่ะ เพิ่นว่าทะเบียนรถนี่แต่เพิ่นก็บ่บอกว่าเพิ่นซื้อตัวใดแน่แต่เพิ่นบอกแค่ว่าเพิ่นซื้อ ทะเบียนรถไว้แล้ว ทั้ง2ตัวและก็3ตัวเพิ่นว่า มักบ่มักลองพิจารณาเบิ่งก็เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาคลิปหลายๆคน ลงมาให้เบิ่งคือเก่าเนาะครับเนาะคอยติดตามแล้วก็บ่าวหน่องก็ขอขอบพระคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ทักมาหลังไมค์ตลอดเพราะว่าช่วงนี้บ่าวหน่องก็ สิไข้ก็บ่ไข้สิหยังก็บ่หยังประมาณนี้นะมัน คันเนื้อคันโตครับตรงนี้สิไปหาหมอ บ่ได้อยากไปปานใดดอกโรงพยาบาลก็ได้แต่มันจำเป็นเนาะจำเป็นก็ต้องไปครับ <laughs> แต่บ่าวหน่องก็ พยายาม หาคลิปหาตัวเลขหาความฝันมาเว้าสู่ฟังอีกคือเก่า ถ้าผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันอยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่องอยากเอามาแบ่งปัน FC บ่าวหน่องยินดีนะครับ แต่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่งหมดทุกคนล่ะพี่เล็กอะทักมาแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นไปเลี้ยงเหล้าอัน พราหมณ์เพิ่นว่าสินะไปเลี้ยงเหล้าพราหมณ์แล้ว เพิ่นว่าบ่าวหน่องบ่ได้ไปก็ฮู้อยู่ว่าบ่าวหน่องติดงานแล้วก็ฝนนำบัดนี้เพิ่นไปเองแล้วเพิ่นก็ไป จุดธูปจุดหยังแล้วขอแล้วเรียบร้อย ทั้งเลขฝันแล้วก็เลขธูปเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกสู่ฟังอีกเทื่อนึง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับงวดวันที่1ตุลา68มีโชคไปนำกันครับ0928นี่คือทะเบียนรถป้ายแดง ของเจ้ผ้าแดงครับ0928ขนลุกแห้งบ่าวหน่องเอ้ยวัดหลานหน่อยมาทวงวัด มีคนมานั่งอยู่ในรถว่าซั่น เป็นผู้เฒ่า แล้วก็สิซื้อแล้วก็อาจสิซื้อให้เห็นล่ะเนาะจักสิว่าจังใดบางคนก็ว่าอีหยังหลวงปู่ บางคนก็บ่เข้าใจเนาะอีหยังก็ฝันเห็นแต่ว่าหลวงปู่นั่งบนรถหลวงปู่นั่งบนรถ หลายคน FC บ่าวหน่องเป็นแสนครับ แล้วก็บูชา วัตถุมงคลหลวงปู่ไป ก็บ่แม่นน้อยครับ หลายคนฝันบ่คือกันบางคนก็เอาไปใส่รถนั่นแหละครับเป็นหยังจังฝันเห็นหลวงปู่นั่งรถกับเพราะว่าบูชาแล้วก็เอาไปใส่รถนั่นล่ะ ก็เพราะว่า อัน เพิ่นเอาไปใช้ในรถเพิ่นก็สิฝันเห็นเพิ่นก็สิเห็นในสิ่งที่ คนอื่นอาจจะบ่เห็นบางคนฝันหลายเห็นหลายจนบ่กล้าบอกให้คนฟังเพราะว่าหยัง ย้านคนว่าเจ้าของนั้นงมงาย แต่บ่ต้องย้านนะครับผู้ใดสิว่าเฮางมงายก็สร้างบ่าวหน่องยินดีรับฟังทุกคนถ้าเกี่ยวกับหลวงปู่นะ บ่าวหน่องยินดีรับฟังครับ บ่เคยว่าผู้ใด อัน งมงายจักคนครับมีแต่ว่าเรื่องปาฏิหาริย์ครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ลองดูมึงนะครับทะเบียนรถเจ้ผ้าแดงครับ0928งวดที่1ตุลา68สวัสดีครับ